สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมนต์คุณแสบ
ครับผมอ้าวนะฮะ
ค่ะ
คือมันคำถามเต็มไปหมดเลย True โฉมใหม่
ค่ะ อืม
นะครับ ตกลงดีหรือไม่ดี เพราะตอนแรกเนี่ย
ครับ
ถ้าดีทำไมตอนเช้า <laughs> โดนแรงเทขายหมดเลย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะวันนี้ก่อนที่จะตีกลับ แล้วตอนนี้ก็ไปได้ต่อ มันยังไงกันแน่ฮะพี่ปฏิภาคฮะ
ครับผม ครับเดี๋ยว พี่เล่าเรื่องธีมก่อนเนาะว่าทำไม True เนี่ยพี่ถึงใช้คำว่าโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับคงต้องเล่าให้นักลงทุนนะครับคุณแสบคุณมนฟังว่าตอนนี้ในมุมของกรุงศรีเนี่ยเราชอบ sector ICT
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เรามองว่าอะไรครับเรามองว่าเมื่อมันเหลืออยู่2เจ้าคือตัว AIS กับตัว True เนี่ย
ค่ะ
การแข่งขันเรื่องราคาไม่จำเป็น นะครับ ถามว่าทำไมไม่จำเป็นนะครับเอาผมเล่าแบบให้เห็นภาพเลยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดนักลงทุนจะจำได้นะครับ
อืม
True เป็นบริษัทที่ต้องการ Market Share มากๆเพราะว่าเขามาจากเบอร์3 เขาใช้กลยุทธ์ด้านราคานะครับในการที่จะดึงลูกค้าแล้วยิ่งตอนช่วงที่เขาได้ตัวขึ้นความถี่900มี
ครับ เยอะมาก อืม
3G 4G ก่อนคนอื่นเนี่ยพอ network เขาดีปุ๊บเนี่ยเขายิ่งทำราคาคนยิ่งย้ายมาแล้วมันติด network เขาเพราะว่า quality มันได้ ถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นเขาก็ขึ้นมาจากเบอร์3ขึ้นเป็นเบอร์2เลยแซง dtac ไปนะครับแต่สิ่งที่เขายังทำไม่ได้คือเขายังทำว่าเขายังมีลูกค้าที่เป็นบัตรเติมเงินหรือว่า
กำไร
Prepaid เนี่ยแซง
อืม
Advance ไม่ได้ Postpaid เนี่ยใกล้เคียงนะไม่เลว แต่ Prepaid นี่คนละเรื่องเลย
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น True เนี่ยยังใช้กลยุทธ์เรื่องราคามาโดยตลอดนะครับพอประกาศรวมกับ dtac นะครับถามว่านโยบายราคาเพื่อจะไปหาลูกค้าให้ได้แซง AIS จำเป็นหรือเปล่า ไม่จำเป็นเหตุผลที่อะไรครับว่าไม่จำเป็นเพราะว่าลูกค้าเขาแซง AIS ไปแล้ว
แซงแล้วอืมครับครับ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนโยบายราคาเพื่อจะทำให้ Economy of Scale มีลูกค้ามากกว่า AIS ไม่จำเป็น Postpaid เหนือ AIS ตัว Prepaid เหนือ AIS ทุกอย่างเหนือ AIS หมดถามว่าแล้วทำไมจะต้องเล่นเรื่องราคา
อืมครับผม
นะครับเอามุม True ก่อนนะฮะ มุมที่2มุม AIS ถ้าคุณแสบคุณมนจำได้ AIS เป็นคนเล่นราคารอบล่าสุดในช่วงปลายปี 2021
ครับหลังจากประกาศควบรวม
เหตุผลเพราะว่า True กับ dtac ประกาศควบรวมเขาเห็นโอกาสในการที่จะไปดึงลูกค้าของ2เจ้านี้ที่ไม่อยากไปอยู่บนระบบใหม่
อืม
นะครับเขาก็ใช้กลยุทธ์เรื่องราคาแต่ถามว่าพอใช้กลยุทธ์เรื่องราคาคนมันมาแต่มาไม่ได้เยอะเท่ากับราคาที่ลด เกิดอะไรขึ้นฮะปีที่แล้วคือปี
อืม
2022 กำไรของ AIS ดิ่งลงมาเลย
อืมครับ
AIS เป็นบริษัทที่โฟกัสเรื่องกำไรมากๆถามว่าพอกำไรไม่มา AIS หยุดไหมหยุดไตรมาส 4 อย่างที่เราเคยนำเสนอให้คุณมนต์คุณแสบฟังไปไตรมาส 4 2022 เนี่ย ARPU AIS เนี่ยทรงตัวเลยคือเขาบอกเลยว่าเขาถอนนโยบายเรื่องของแพ็กเกจที่ราคาต่ำๆออก คือบอกเลยว่าไม่เล่นเรื่องราคาละ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะงั้น AIS ก็ชัดว่าอยู่ไม่เล่นเรื่องราคา True ก็ไม่เล่นราคา ถามว่าแล้วเป็นภาพแบบนี้จำเป็นต้องเล่นราคาอีกหรือเปล่าไม่เลย แล้วมาดูภาพ Fundamental นะฮะ Fundamental ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ย True เนี่ยมีตัวลูกค้าพอๆกับ AIS แล้วเนาะ สองคือมี Network มี Spectrum ใกล้เคียงกับ AIS นะครับผมตีในถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือว่า
อืม
พวกนักลงทุนนะฮะอยากติดตาม paper เนี่ยลองไปดู paper ของกรุงศรีได้ เราถามว่าตอนนี้สเปกตรัมของ AIS เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 1,400 กลมๆของ
อืม
True เนี่ยพอรวม DTAC ปุ๊บอะ1,300 ต่างกันนิดเดียว
อืม
เพราะงั้น Network Quality ใกล้เคียงกัน เมื่อ Network Quality ใกล้เคียงกัน ถามว่าเราจะเล่นเรื่องราคาเพื่ออะไร ก็เล่นเรื่อง Quality ไปเลยหมดเรื่อง
อืม
อืม
นะครับ ARPU ที่เราเห็นว่าในช่วง
ค่ะ
3-4 ปีที่มันถลายลงมาเนี่ย เราคิดว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะเริ่ม stable หรือขยับขึ้นได้ละ จากการไม่แข่งราคาของ 2 เจ้า เพราะงั้น
อืม
ภาพรวมต้องถือว่าดูดีมากเลยนะสำหรับตัว landscape อันใหม่ของ ICT นั่นคือข้อ 1 แล้วที่เราบอกว่า True ดูน่าสนใจ
ค่ะ
อันที่2นะครับที่เราไปเจอมาคือว่า True เนี่ยมีการประกาศเรื่องของงบเสมือนก็คือว่าลองเสมือนว่าไปรวมกับ DTAC ตั้งแต่ปี 2021 มา
ค่ะ
แล้วเอางบมาให้นักวิเคราะห์ลองวิเคราะห์ดูนะครับในมุมของผมเนี่ยผมทำงบจำลองของผมไว้เหมือนกันพอไปเทียบกับงบจำลองที่ True ให้มาเนี่ยสิ่งที่ผมเจอคือว่าตัว cost of service นะครับหรือว่าต้นทุนการขายของ True เนี่ยมันหายไปจากงบที่ผมทำเนี่ยประมาณหมื่นล้าน
อืม
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดจากการที่ปลายปีที่แล้วถ้าเกิดคุณแสบคุณมนจำได้ True กับ DTAC เนี่ยมีการประกาศในเรื่องของการด้อยค่าสินทรัพย์
อืม
อืม
แล้วเขาพูดชัดว่าเขาด้อยค่าสินทรัพย์เพราะว่าสินทรัพย์อะไรก็ตามที่มันใช้ด้วยกันสำหรับบริษัทใหม่ที่จะรวมกันเนี่ยเขาตัดทิ้ง
อ๋อครับ
อืม
มันแปลว่าอะไรฮะเพราะว่ามูลค่าของสินทรัพย์มันลดลง depreciation หรือค่าเสื่อมมันก็หายไป
อืม
นะครับหมื่นล้านเข้ามาเลยนะสำหรับงบแบบตรงๆจากบริษัทที่เราเคยคิดว่าเขาจะขาดทุนเพราะว่าเราเอางบของ True ตรงๆ บวกกับ DTAC เนี่ยบริษัทใหม่ยังไงเนี่ยก็ขาดทุน
อืม
แต่มันมีเรื่องของค่าเสื่อมที่มันหายไปหมื่นล้านจากขาดทุนกลับมามีกำไรเลยนะ
อื
อืม
ม
อันนี้ผมบอกกับนักลงทุนให้แบบเห็นภาพตรงๆนะครับเราไม่ได้บูลลิชตรงที่ว่าเขามีค่าเสื่อมที่ลดลงแล้วทำให้งบดีขึ้นแต่เราบอกว่าหน้าตา True เนี่ยจะเป็นหน้าตาที่ดีขึ้นเพราะว่ากำไรเนี่ย มันจะ turn จากบริษัทที่ขาดทุนมาเป็นบริษัทที่มีกำไรเลย
ครับผมอ่า
นะครับพร้อมกับไม่ต้องเจอเรื่องของ ARPU ปีนี้เรา forecast ว่ากำไรของเขาอะอยู่ประมาณสัก 6,700 ล้านสูงมากเลยนะ
อืม
อืมอืมครับครับ
สำหรับที่บริษัทที่เคยขาดทุนกันมา DTAC ก็ไม่เคยทำกำไรได้ถึง 6,000 กว่าล้าน True นี่ไม่ต้องพูดถึงขาดทุนมาตลอดเพราะฉะนั้นหน้าตาบริษัทใหม่ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืมครับครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะสองเรื่อง เรื่องแรกนั่นก็คือว่าเรื่องของรายได้ เมื่อกี้พี่บอลก็บอกไปแล้วอาปูมันไม่ลดลงมาหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่ารายได้โอเค แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ต้นทุน ซึ่งพี่บอลบอกว่าค่าเสื่อมมันหายไปเลยนะหมื่นล้านเนี่ยหมื่นล้านนี่ต่อปีใช่ไหม
ถูกครับหมื่นล้านต่อปี
มันหายไปพอมันหายไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยไอ้จากที่เคยขาดทุนมาเนี่ยมันก็กำไรเพราะว่าทรูเขาไปตั้งจบปีที่แล้วหมดเลยถูกไหม
ถูกครับ DTAC ด้วยนะไม่ใช่ทรูคนเดียวนะถ้าคุณแสบจำได้เนี่ย DTAC ก็กำไรในไตรมาส
อ่า
4แย่เหตุผลเพราะว่าเขาบอกกับนักลงทุนแล้วก็บอกกับนักลงทุนบวกกับนักวิเคราะห์ว่าเขามีการตั้งด้อยค่าเหมือนกันจริงๆอ่ะ DTAC ออกงบก่อน True DTAC ด้อยค่าก่อนแล้ว True ออกมาที่หลัง
ใช่ค่ะ
ครับครับ
พอ True ออกมาขาดทุนหมื่นกว่าล้านทุกคนก็ตกใจว่าโอ้โหทำไมขาดทุนเยอะขนาดนี้แต่เพราะว่าเขาทำด้อยค่า
อืม
ก่อนที่จะรวมกัน
อ่า ครับผม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือตัวเบาแล้วสบายแล้วท่านไม่ต้องจ่ายค่าเสื่อมเลยอะนะฮะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือว่ามันก็ต้องถามว่า synergy กันเนี่ยมันจะมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรผมติดตามหลายบทวิเคราะห์นะพี่บอลนะหลายคนก็มองภาพว่าเฮ้ย
ครับผม
มันยังไม่ได้มาเร็วๆหรอกพี่บอลว่าไงหรือมาเลยมาจากเรื่องของ
อืม
ค่าเสื่อมที่มันหายไปนั่นแหละหรือยังไงฮะ
โอเค ค่าเสื่อมไม่เกี่ยวนะครับค่าเสื่อมก็คือเรื่องของการทำวิธีบัญชีนะครับตอบ
ค่ะ
อืม
คำถามคุณแสบตรงๆนะครับว่าตกลง synergy มันจะมาหรือเปล่านะครับมาเท่าไหร่มาเร็วมาช้านะครับต้องบอกก่อน
ค่ะ
บริษัทใหม่เนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาเทรดกันวันนี้วันแรกนะครับเขาประกาศควบรวมกันตั้งแต่ปี
อืม
2021 เนาะ
ค่ะ
อ่า
หลังจากปี 2021 เนี่ยทุกคนนะครับรวมถึงนักวิเคราะห์ด้วยเนี่ยจะต้องไปหาแล้วว่าตกลงแล้วรวมกันเนี่ยมี synergy เท่าไหร่ ถ้าคุณแสบกับคุณมวลจำได้ target ของ DTAC กับ True จริงๆตอนที่ไม่มีการเอา synergy ที่จะเกิดจากการควบรวมไปรวมกันเนี่ยโหมันต่ำมากเลยนะ
อืม
อ่า
DTAC ก่อนที่มันขึ้นมา55บาทนี่มันคือ30บาท True จากที่มันจะก่อนที่มันจะขึ้นมา5บาทมันคือ3บาทกว่าๆกับ4บาทเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามคือว่าตอนนั้นเนี่ยเราเล่นกัน based on synergy value หรือว่ามูลค่าเพิ่มที่จะได้จากการควบรวมนะครับ
อืม
ตอนนั้นทุกคนก็พยายามจะ plug in เข้ามาว่าตกลง value คืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่มีใครรู้เพราะว่าบริษัทก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ย synergy ที่จะเกิดจากการควบรวมเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่อย่างของกรุงศรีทำเนี่ยเราไปดูบริษัทที่เป็นบริษัทลูกนะครับของเทเลนอร์เหมือนกันคล้ายๆตัว DTAC ที่เมืองไทยคือไอ้ตัว ดีจิ นะครับที่เขาประกาศควบรวมกับเอเชียต้าที่มาเล
อืม
นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาจะมี benefit จากการควบรวมเนี่ยประมาณสัก 2,000 ล้านเหรียญหรือ 60,000 ล้านบาท
อืม
อืม
ครับต่ออะไรต่อปีหรือว่าต่ออะไร
นะครับ
ไม่ได้
มูลค่าของการควบรวมเลยฮะเขาพูดแบบนี้
โอเคไม่ได้ต่อปีครับรวม
มันก็จะกลายเป็นว่านักวิเคราะห์ก็ต้องมาตีความแล้วว่า ไอ้ 2,000 ล้านเหรียญ 60,000 ล้านบาทเนี่ยมันคือกี่ปี
อ่า
นะครับแล้วเอามาเทียบเคียงกับ DTAC ได้หรือเปล่า
อืม
อันนั้นคือการแบบคาดเดาแล้วก็เอาไอ้ตัวเคสใกล้เคียงเอามาตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราไม่มีอะไรเป็นตัวยึดเลยถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
อืมครับ
ก็เลยตอบคำถามว่าอันนั้นแหละครับคือตัวที่กรุงศรีเอามาทำก็คือว่าเราใช้ 2,000 ล้าน 2,000 ล้านเหรียญ 60,000 ล้านบาทเนี่ยเอามาเป็นตัวยึดหลักการของเราก็คือว่าเราใช้ว่าไอ้ 60,000 เนี่ยมันใช้เวลาในการทำ synergy เนี่ยประมาณสัก10 ปี
อืม
ตีง่ายๆเนี่ยมันก็คือตกปีละประมาณสัก 6,000 ล้านที่จะได้จาก cost saving นะครับแต่ถามว่ามันมาปีแรกปีที่2เลยหรือเปล่าต้องตอบว่าไม่ใช่มันคงไม่เห็น 6,000 ล้านมาตั้งแต่ปีแรกปีที่2เลยนะครับเพราะว่าปีแรกปีที่2เนี่ยมันคือการที่ต้องเอาไอ้ตัวพวก
อืม
network ต่างๆ เอามารวมกัน นะครับและมองหา synergy เพราะฉะนั้นช่วงแรกเป็นช่วง integration หรือว่าการลงระบบต่างๆให้มัน sync กันจาก2บริษัทที่มันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยก็ต้องเอามาให้มันแบบอยู่ในระบบเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงแรกเป็นช่วงที่ ยังอาจจะไม่ได้เห็น synergy ชัดเจนแล้วก็ผู้บริหารก็พูดแบบนั้นด้วยว่าคงไม่ได้เห็นอะไรแบบชัดเจนมากๆในช่วงปีแรกๆนะครับ
อืม
แต่อย่างที่เราบอกว่าหน้าตามันออกมาดูดีละนะครับจากเรื่องของไอ้ตัว
อืม
cost ที่มันหายไปจาก depreciation plus ตัวรายได้ก็ดีขึ้นจากเรื่องของการแข่งขันที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น fundamental มันก็มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว DTAC ตัวโทษทีฮะตัว
อืม
True กับตัว Advance
อืม
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเชิงของ True ก่อน พี่บอลแนะนำยังไง
ครับ ผมแนะนำเป็น buy นะครับ target คือ10บาทนะครับก็มองว่าตัว True กับ DTAC โทษทีฮะตัว True เนี่ย ยังน่าสนใจอยู่เหตุผลเพราะว่าเราเล่นเรื่องของ Synergy มาแล้วนะ
ค่ะ
ไอราคาที่เปิดมาเนี่ยคือรวม Synergy กันไปหมดละ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ตัว True เนี่ยยังไม่ได้เล่นแล้วก็ยังไม่ได้ price ในเรื่องของราคาปัจจุบันเนี่ยคือเรื่องของอุตสาหกรรมที่มันกำลังจะดีขึ้นจากการแข่งขันที่ลดลง
อืมอืมครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย buy on theme ของการที่เรามองว่า sector เนี้ยปีนี้เรามองว่าจะดูดีขึ้นการแข่งขันเรื่องราคาที่เคยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนมาโดยตลอดนะครับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาปีนี้จะเป็นปีที่การแข่งขันจะลดลง
อืม
พอการแข่งขันลดลงกำไรก็จะน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะว่ามันจะไม่เจอการที่ analyst เนี่ยจะต้องมาปรับกำไรลง
อืม
เงินปันผลก็จะเป็นเงินปันผลที่เชื่อถือได้ละเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยบอกว่ากลุ่ม ICT เงินปันผลสูงแต่โดนปรับประมาณการตลอด
อืม
ครับครับ
ถูกไหมฮะแต่รอบนี้พอระบบการแข่งขันมันลดลงปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เขาจะโดนปรับประมาณการกำไรก็น้อยลงปันผลก็จะต้องน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อ่า
3-4% อย่าง Advance ปันผล True ประมาณ 1-2% เนี่ยก็น่าเชื่อถือว่าคงจะ ส่งผลให้กับนักลงทุนได้
ครับผมอ่ะขอ
ค่ะ
Advance เพราะเมื่อกี้พูดชอบ ICT หมดเลย
อ่า
แสดง True ก็ชอบ
ครับ
อืม
Advance ก็ชอบ
ครับ
Advance ชอบเป้าไว้เท่าไหร่อย่างไรครับแล้วถ้าให้เลือก True กับ Advance เลือกอะไร
ครับตอบคำถามคุณแสบไปเมื่อกี้ว่า True ผมให้อะไรก็ตอบว่าซื้อแต่
อืม
True เนี่ยไม่ใช่ top pick นะครับ
อ่า
ค่ะ
เราชอบ Advance มากกว่านะครับ Target ของ Advance เนี่ยเราให้ที่250นะครับตอบคำถามไปแล้วว่า
อือฮึ
top pick คือ Advance นะครับเหตุผลอะไรที่ผมชอบ Advance มากกว่าตัว True นะครับอันที่1ถ้าเกิดว่าคุณแสบคุณมนเห็นปีที่แล้ว Advance ถือว่า underperform เมื่อเทียบกับ True กับ DTAC ถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Advance กำไรขาลงไม่มีเรื่องควบรวมก็จริงแต่ควบรวมกับ 3BB Synergy มันไม่ได้เยอะเท่ากับ DTAC กับ True อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นราคา Advance ต้องถือว่าโดนลงโทษไปเยอะมาก
อือฮึ
ปีนี้อย่างที่เราบอกว่าภาพใหญ่เราชอบ
อืม
sector ICT นะครับเรามองว่า ARPU เนี่ยจะไม่ได้แบบเฮ้ยปรับตัวลดลงเหมือน3ปีที่ผ่าน Advance ก็จะได้รับประโยชน์ด้วย
อืม
นะครับ
อืม
พอภาพใหญ่ของ Advance ดูดีนะครับกำไรของ Advance จากที่เคยขาลงมา 2-3 ปีเนี่ยปีนี้เราจะเห็นว่ากำไรของ Advance เนี่ยทั้งเรานะครับคือกรุงศรีแล้วก็ตลาดเนี่ยทำว่ากำไรของ Advance เนี่ยจะมีการเติบโตอย่างน้อยเนี่ย 7-10%
อืม
อืมครับครับ
เงินปันผล 4%
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งกำไรที่กำลังปรับตัวดีขึ้นเงินปันผลที่อยู่ในระดับสูงใช้ได้สำหรับหุ้นใหญ่แบบนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าให้เราเลือกว่าหุ้นไหนที่ยัง
ค่ะ
perform น้อยเมื่อเทียบกับ2ตัวนะครับเราคิดว่า Advance ดูน่าสนใจกว่าตัว True ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ครบ
ค่ะ ค่ะอืม
ชัดนะฮะขอบพระคุณมากๆครับพี่บอลครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับคุณศักดิ์มน
สวัสดีครับ